สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั๊มอีโมจินั่นเองนะครับเป็นอีโมจิของแพลตฟอร์ม Facebook นะ ทำยังไงมีกี่ขั้นตอนก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้และเอาไปทำตามกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google ก่อนนะครับพิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับเว็บไซต์อยู่อันแรกเลยให้คลิกเข้าไปเลยนะ แล้วกรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับอันนี้แต่ถ้าใครยังไม่มีนะกดสมัครสมาชิกตรงนี้ก่อนเลยชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านรหัสผ่านนะให้กรอกให้ครบถ้วนเลย พอกรอกหมดแล้วนะครับ ก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะเพื่อทำการสมัครสมาชิกนะพอสมัครแล้วนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะ ก็นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็มาขั้นตอนแรกกันนะครับ เจอหมวดหมู่นะ หมวดหมู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะ สิ้นสุดวันที่ 30 เมษายนนะ ก็สิ้นสุดภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ค่าบริการก็จะถูกลงเอามากๆเลย แล้วก็เป็นหัวข้อหลักๆนะครับ หมวดหมู่หลักๆ ก็จะมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นบริการแนะนำอยู่นะแล้วก็มีหมวดหมู่อื่นๆอีกนะครับ ที่ย่อยออกไปนะครับ ก็ลองเลื่อนลงมาแถมมีแพลตฟอร์มอื่นอีกด้วยนะครับอันนี้เนาะ ผมก็จะมาตรงนี้นะครับอีโมจิราคาถูกที่สุดอันนี้นะครับ แล้วก็ดูบริการนะครับ ก็จะเป็นอีโมจิหน้าต่างๆ ให้ทุกคนเลือกได้เลย ส่วนผมก็จะเอาหน้าหัวเราะไปนะครับ อันนี้นะ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับคำอธิบายขึ้นมาให้ทุกคนทำการอ่านด้วยนะครับ ตรงนี้พออ่านแล้วนะครับเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะเป็นลิงก์โพสต์นั่นเองก็กดไปที่วันที่และเวลาตรงนี้นะครับ กด เปลี่ยนเป็นโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะ กด copy ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วกดวางเลย พอวางไปแล้วนะเจอปริมาณนะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 50 นะครับ สูงสุด 500ผมก็ปั๊มขั้นต่ำไปนะครับ พอเราได้ค่าบริการขึ้นมานะครับ ให้กดสั่งซื้อได้เลย ระบบได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ทุกคนทำการรอ อีโมจิเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้เนาะก็ไม่ใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะครับ แล้วก็ไม่กี่ขั้นตอนด้วยในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์เว็บไซต์การปล่อยการสั่งซื้อนะครับอยู่ตรงนี้ก็จะมีรหัสออเดอร์บอกนะครับ สถานะรอการดำเนินการที่เหลืออยู่นะครับ 50ก็คือปริมาณนั่นเอง แล้วก็ดูมีบริการกับค่าบริการและหัวข้อลิงก์ด้วยนะครับอันนี้เนาะกับหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะมีอยู่ 5 ช่องทางเลย สแกน QR Code True Money Wallet อังเปา Wallet Crypto และ Perfect Money นะครับ เดี๋ยวผมจะสแกน QR Code ให้ดูกรอกจำนวนเงินลงไปก่อนนะครับ กดเติมเงินตรงนี้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนเลยนะครับ พอสแกนแล้วจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะได้ด้านขวามือตรงนี้ประมาณ 30 วิเท่านั้นเองนะครับ ก็รับประกันได้เลยว่าไม่นานจริงๆหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นบริการนะครับ การบริการตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้ทุกคนเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทุกคนทำการดูกันเอาเองเนาะเพราะผมจะไม่มาเจาะจงตรงนี้นะครับ เพราะว่าหัวข้อมันเยอะเกินไป ไม่งั้นคลิปวิดีโอมันก็จะยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนเลือกแล้วนะติ๊กดาวเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดด้านขวานะครับ ให้ทำการอ่านบริการให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าอ่านครบแล้วนะครับ ก็สร้างคำสั่งซื้อได้เลย ถ้าไม่มั่นใจในการสร้างคำสั่งซื้อนะครับให้มาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรง ช่องทาง LINE นะครับ จะเป็น LINE @KMM-TH นะครับ ใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับที่แอดไป หรือไม่ก็จะกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะสะดวกดีกว่าเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากแอดไลน์หรือว่าไม่อยากติดต่อทาง LINE นะครับก็ให้มาตัวช่วยเหลือตรงนี้นะ จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะให้ทำการตอบอยู่นะครับ ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตัวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้เลยนะครับ ทั้ง 2 อันเลยนะ ทั้งใน LINE ทั้งในเว็บไซต์เลย ไปหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของคุณส่งให้เพื่อนนะ อัตราค่าแนะนำนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 5% นะครับ ถ้าเพื่อนฝากยอดเติมเงินเข้าเว็บไซต์เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ 5% จากตรงนั้นเลยนะครับ ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับทางเว็บไซต์ก็หมดแล้วนะครับ ที่ผมจะมารีวิว ผมขออนุญาตกลับไปดู สิ่งที่เราปั๊มไว้เลยดีกว่านะครับ
เราก็กลับมาดู ยอดกดไลค์เรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่นะครับ กระแทกหน้าใส่เราแรงๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นมาให้ดูเลยเห็นกันเลยนะ ก็เด้งๆแบบนี้เลยนะครับ ก็รวดเร็วจริงๆนะ ผมแนะนำเว็บไซต์เพียงแค่ 4-5 นาทีเองนะครับ มันก็จัดมาให้เราแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีโมจิประมาณนี้นะครับ ผมสั่งกด หน้าฮาไปมันก็ฮามาเนาะถ้าทุกคนนะครับอยากปั๊มอีโมจินะครับปั๊มคนดูไลฟ์สดนะครับ เพิ่มยอดการขายเพิ่มความน่าเชื่อถือของตัวเองนะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้นะครับ ลองเข้าไปดูนะ พิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้อันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ